ทักษิณเขาไม่ได้เป็นนายก เขาอยู่ดูไบ16 ปีแล้วที่ออกมาจากนอกประเทศ ไอ้ยุทธมีอะไรก็จะล่อทักษิณทุกที แปลก จริงๆมันก็ไม่แปลกหรอกครับมันไม่มีทางอื่นนี่ ก็จะหาคนรับผิด คือไอ้ยุทธนี่มันรู้สึกมันยั่วสิมันไม่ได้เป็นนี่ แล้ววันนี้ลูกผีลูกคนแล้วนะ ก็เลยคิดว่า ประวิตรไปเอี่ยวกับ ทักษิณไม่ได้เอี่ยวกันแล้วครับมันเป็นคนละเรื่อง ผมเอาเรื่องนี้มาคุยกับท่านเนี่ยนะครับ ก็ให้เห็นว่า เกมการเมืองแบบตื้นๆ เอารองโฆษกรัฐบาลมาด่าทักษิณ รองโฆษกคนนี้ นะครับ ก็ชื่อนางสาวทิพนันสิริชนะ มาด่าทักษิณบอกว่า นายกเถื่อนนั้นไม่ใช่ประยุทธ์ แต่เป็นทักษิณเป็นคนที่ดูไบเฮ้ยมันเกี่ยวไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันเลย แต่ว่าโอเคครับ โฆษกพรรคเพื่อไทยเขาก็ฉะกันไปแล้ว นะครับ ก็สมน้ำสมเนื้อครับ ยายทิพนันมาว่าทักษิณ นะครับ คุณ โฆษกของเพื่อไทย นะครับก็ต่อกลับ สะใจไปแล้ว แต่วันนี้ผมอยากจะให้ท่านเห็นอย่างหนึ่งว่า คือการเล่นการเมืองกันอย่างนี้ มีวิธีการด่ากันโดยไร้เหตุผลเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งผมดูคุณทิพนันนะ คุณทิพนัน ที่รองโฆษกรัฐบาลเนี่ยแหมยิ้มแหมเวลาด่าทักษิณได้เลยยิ้มหนังสือพิมพ์ลงข่าวไง แต่ผมดูหน้าแกแล้วนี่ การที่คุณตีชดาศรีธาดารองโฆษก พรรคเพื่อไทยอัดกลับ มันก็น่าจะสมน้ำสมเนื้อ แต่ผมดูหน้าของคุณทิพนันแล้วผมที่แรกผมไม่รู้จักจริงๆครับ พอผมเห็นหน้าเด็กคนนี้นี่ หน้าตามันเป็นผู้ลูกผู้ลากมากดีว่างั้นเถอะ นะครับลูกคนมีสกุลลุนชาติอะ พอหน้าตามันแจ่มใสดีแล้วทำไมมา ไม่รู้ผิดรู้ถูกเลยเหรอ ทำตัวเหมือนกับโฆษกประยุทธ์อย่าง ไอ้โบอย่างเงี้ย ไอ้อรรถกรอย่างเงี้ย หรือว่าไอ้ธนากรอย่างเงี้ย ไอ้นั่นนะมัน เขาเรียกอะไร มันไร้ระดับอะนะครับ เป็นโฆษกที่ราคาถูกมากว่างั้นเถอะ แล้วทำไมเด็กหน้าตาอย่างนี้ ถึงออกมาทำหน้าที่ ด่าทักษิณแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหนังสือพิมพ์ลง พอเข้าไปดูประวัติไอ้นามสกุลนี้ผมมันคุ้นๆอยู่นะ ใหญ่นามสกุลสิริชนะ นะครับ ทิพานันท์สิริชนะ นึกขึ้นมาได้พอเช็คเข้าไปท่านอ๋อ ลูกสาวคุณวันชัยสิริชนะ นี่แหละครับ อาจารย์วันชัยสิริชนะ อาจารย์วันชัยคนนี้ รู้จักกันครับ เป็นพ่อของคุณทิพนัน ที่ผมพูดอย่างนี้อย่าเพิ่งเข้าใจว่าผมจะมาด่าพ่อแกนะ แต่ผมกำลังเห็นว่าเอ๊ะเด็กคนนี้ก็หน้าตาใสๆดีแล้วทำไมถึง ไม่รู้เรื่องรู้ราวการเมืองเลยวันนี้กระแสประยุทธ์เนี่ยมันเป็นผู้ร้าย พรรคพลังประชารัฐมันเป็นผู้ร้าย แล้วทำไมมาทำอย่างนี้ ก็เลยอ๋อ เด็กคนนี้ เป็นลูกอาจารย์ที่ได้ อภิสิทธิ์เป็นอภิสิทธิ์ชน เรียนก็เรียน สาธิตจุฬา จบก็คณะนิติศาสตร์จุฬารุ่นน้องผมอีก คนที่เข้าสาธิตจุฬาได้เนี่ย เขาถือว่าเป็นโอกาสดีมากนะครับโรงเรียนมันดีก็แน่นอนสิครับเอาอาจารย์จุฬามาสอนนี่ แต่ว่าคนจะเข้าได้นี่ เด็กเส้นทั้งนั้น อันนี้พูดกันตรงๆครับอาจจะบอกไม่ใช่เส้นไม่จริงครับ ลูกครูบาอาจารย์ในนั้นทั้งนั้นที่ได้ ลูกชาวบ้านไปสิสอบไม่ผ่านแล้วครับ อันที่หนึ่ง อันที่สอง ลูกผู้ลากมากลีนี่เรียนจุฬาส่วนใหญ่ conservative ครับ conservative อนุรักษ์นิยม แล้วก็ มักจะมองปัญหาแบบ อำนาจเป็นหลักโดยไม่ คือบื้อไม่ได้มองละเอียดว่าความถูกต้องเป็นยังไง ผมถามหน่อยว่า คุณ ทิพานันคนนี้ไม่รู้หรือว่าวันนี้เนี่ย พรรคพลังประชารัฐมันเน่าแล้วนะ แล้วตัวเองอยากจะมีอนาคตทางการเมืองนี่ในฐานะรุ่นพี่จุฬานะจะแนะนำให้ ถ้าอยากจะมีอนาคตทางการเมืองต้องมองให้ออกว่าพรรคพลังประชารัฐมันไม่มีอนาคตแล้ว มันไม่มีความชอบธรรมแล้ว แล้ววันนี้จะลงผู้แทนอยากเป็นผู้แทนนี่สมัครผู้แทนเขาที่แล้วก็สอบตกครับ สอบตกแพ้พรรคก้าวไกลแพ้พรรคอนาคตใหม่ คุณทิพานันท์คนเนี้ย ลูกอาจารย์วันชัยเนี่ย ปรากฏพอดู ประวัติเข้าไปโอ้ นี่สนิทกับไอ้สกลที ไอ้สกลทีที่พ่อมันเป็นคณะรัฐประหารนั่นน่ะ ที่สมัครรองผู้ว่ากทมนั่นน่ะ ไม่ชนะ แล้วยังมองไม่ออกอีกเลยเนี่ย มารับใช้ประยุทธ์มารับใช้ประวิตรมารับใช้รัฐบาลเผด็จการ แล้วจะไปสมัครผู้แทนจะมีอนาคตอะไร ก็เลยจะฝากบอกไปถึงอาจารย์วันชัยด้วย บอกลูกสาวซะ อาจารย์วันชัยกับผมนี่รู้จักกันเพราะวันที่แกเป็น วันที่แกเป็นคณบดีนะครับไม่ใช่เป็นอธิการบดีที่ทรงอิทธิพลของมหาลัยแม่ฟ้าหลวง แล้วจะบอกให้คุณทิพานันท์รู้ด้วยว่าคุณพ่อคุณเป็นยังไง ก่อนตอนที่กำลังก่อสร้างแม่ฟ้าหลวงเนี่ย อาจารย์วันชัยเนี่ยเป็นปลัดทบวงมหาวิทยาลัย ตอนนั้น ท่านประจวบชัยสารเป็นรัฐมนตรีทบวง นะครับ ผมกับท่านประจวบก็สนิทกัน แล้วพอมาท่านอดิศัย เป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาทบวงมหาลัยก็อยู่ภายใต้การดูแลของท่านอดิศัยผมก็ไปดูเป็นเลขารัฐมนตรีก็เลยรู้จักอาจารย์วันชัยดี เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า ชีวิตของคนพวกนี้เนี่ย เราเห็นรู้สึกแหมมีเกียรติยศแต่ข้างในนี่มันเน่ายังไง ไปดูให้ได้ครับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนี่ มหาวิทยาลัยใหญ่อยู่บนภูเขาสวยงาม แต่บ้านพักอธิการบดีนี่นะ อย่างกับพระราชวังครับ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยผมเคยไปพัก โอ้โห สร้างด้วยเงินภาษีอากรของประชาชนนี่แบบเลอเลิศเลย นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ผมจะได้คุยกับท่านสักทีหนึ่งว่า ไอ้ระบบมหาวิทยาลัยเนี่ย เราดูมันดีนะครับแต่ข้างในมันเน่ายังไง คนที่จะเป็นอธิการบดี มหาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยตอนนั้นกำลังจะสร้างขึ้นใหม่ อาจารย์วันชัยก็เป็น ยังไม่ออกครับตอนนั้นเป็นปลัดทบวงมหาวิทยาลัย กำลังก่อสร้าง ทีนี้แกก็วางแผนสิ คุณพ่อของทิพนันเนี่ยอาจารย์วันชัยเนี่ย แกก็วางแผน ว่าพอแก ออกจากราชการ จากมหาวิทยาลัยแล้วแกก็จะไปมีสวรรค์อยู่ที่ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ทีนี้ ระหว่างนั้นเนี่ย แกทำยังไงอ่ะ แกต้องให้ลูกน้องแกเนี่ย ไปกินตำแหน่งอธิการก่อน ไปจองที่ไว้ก่อน มันก็เน่าเหมือนนักการเมืองแบบประยุทธ์นี่แหละครับ ลูกน้องแกก็ไปจองที่ เป็นอธิการก่อน แล้วแกก็เป็นปลัดแกก็มีบารมีเหนือพูดง่ายแกครอบงำเลย ครอบงำมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเลย พอแกเกษียณปั๊บ ไอ้อธิการนั่นก็ออกแกก็ไปกินตำแหน่งแทน อยู่จนถึงวันนี้เพิ่งออก เพราะเกิน70ไปแล้วต้องออกแล้วล่ะอายุมันครบแล้วเมื่อปีที่แล้วนี่เอง แต่แกอยู่เป็น10 ปีเลยครับนี่คือเส้นทางของคนที่เรียกตัวเองว่าครูบาอาจารย์ แล้วใช้ภาษีของประชาชนเนี่ยสร้างวิมานให้ตนเองมีความสุขเป็นอธิการ มหาลัย แล้วตัวมหาวิทยาลัยนั้น ก็สร้างบ้านพักอธิการเหมือนพระราชวัง ไม่เชื่อใครไปดูสิครับ แล้วแกก็เสพสุขอยู่ในนั้น ดังนั้นคุณทิพานันท์ต้องเข้าใจนะ ในโลกนี้เนี่ย ถ้าคุณจะเดินบนเส้นทางการเมืองเนี่ย ควรที่จะ รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด แล้วก็คุณพ่อของเธอเองนั่นแหละ ก็มีลักษณะ เป็นข้าราชการที่สร้างภาพแต่จริงๆแล้ว ก็หาประโยชน์จากการเป็นอธิการบดีตั้งแต่ตัวเองเป็นปลัดทบวง จองที่นั่งไว้เลย เพราะรู้ว่า ไปเป็นอธิการบดีหลังเกษียณนี่จะได้อยู่ยาวๆสบายๆผม อยู่ในช่วงนั้นพอดีเลยรู้จักอาจารย์วันชัยดีแล้วเลยคิดอยู่เหมือนกันว่าไอ้รูปแบบเนี่ยไอ้ตัวอย่าง ระบบราชการที่มันเน่าในเนี่ยมันเอาเปรียบกัน กินตำแหน่งกันเอาเงินของประชาชน มาใช้ในชีวิตส่วนตัวเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ นางสาว สิบตำรวจโทนุช ที่เป็นเมียสวเนี่ยแหละ แล้วก็ยัดเข้าไปเป็นตำรวจ เสร็จแล้วก็ไม่มีคนใช้ก็เอา สาวเป็นเพื่อนกันยัดเข้าไปเป็นทหาร แล้วไปเป็นคนใช้ แล้วไอ้ตัวเมียสวก็ไปได้ ใช้เส้นอีกไปกินตำแหน่งนู่นภาคใต้ ในระบบราชการเนี่ยครับมันก็มีการคอร์รัปชันอย่างนี้แหละ เอารัดเอาเปรียบกันคนที่มี เส้นมีสาย มันก็ขี่หัวข้าราชการมันไม่มีความเป็นธรรมไงครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยฝากบอกให้รู้นะจ๊ะน้องจ๋า ว่าการที่ออกมาเล่น แล้วเที่ยวไปด่าคนนู้นคนนี้เนี่ยกลับไปดูตัวเองด้วยถามพ่อที่ใช่หรือเปล่าคะ ที่นายสุนัยเล่าให้ฟังเนี่ยที่คุณพ่อเป็นอย่างนี้ใช่หรือเปล่า นะ แล้วตัวหนูเองเนี่ยถ้าอยากจะเล่นการเมืองเดินบนหนทางเส้นทางการเมืองก็ต้องรู้ผิดรู้ถูก อย่าไปอยู่ในฝ่ายที่ มันเน่าเป็นฝ่ายเผด็จการ แล้วเรียนก็เรียนจุฬาเว้ย เรียนจุฬาก็น่าจะฉลาด เอ้าจริงๆ แต่ทีนี้ไอ้คนเรียนเก่งเนี่ยบางทีมันโง่ทางการเมืองนะ ผมอยากจะให้รู้หน่อยว่า ประยุทธ์มันเน่าประวิตรมันเน่าเนี่ย ใครเขาก็รู้หมดแล้วหนูจะมาปกป้องเขาทำไม แล้วปกป้องไม่ปกป้องเปล่าเขาเขียนสคริปต์มาให้ด่าทักษิณก็เลยด่าทักษิณไปแบบ ไม่มีเหตุผลเลยอย่างนี้ได้ยังไงแล้วเรียนจุฬาได้ยังไงฮะ เรียนนิติศาสตร์ด้วยนักกฎหมายไม่ต้องมีเหตุมีผลสิ เนี่ยให้ดูรูปนี้หน่อยครับคนนี้อันนี้ไม่ใช่มาชื่นชมเธอนะ คุณลีน่าจังนี่ ยังฉลาดมากกว่าทิพาวันเลย รู้ว่าวันนี้กระแสเนี่ย ประยุทธ์มันไปไม่ได้แล้ว สามปโทราชไปไม่ได้แล้ว นี่เจลีน่าจังยังบอกว่าประวิตรนี่ สนิทกับคุณหญิงพจมาน คุณหญิงหาเมียให้แต่มันไม่เอาเพราะมันเป็นเกย์ จริงๆผมไม่ได้ไปเชื่อข่าวอะไรแกนะ เพียงแต่บอกให้เห็นว่า เขามองการเมืองออกว่าวันนี้เนี่ย สามปอนี่มันเป็นผู้ร้ายแล้ว แต่ไอคนจบจุฬาเสือกไม่รู้เว้ย <laughs> แถมเป็นลูกอาจารย์อีกยังไม่รู้ทำตัวเหมือนกับไอโบ้เลยฮะ ทำตัวเหมือนกับไอโบ้ ไอโฆษกราคาถูกทำตัวเหมือนไอธนากรเนี่ยวังบุญชนะอย่างเงี้ยโอ้เสียเครดิตตายเอาละไม่เป็นไรครับก็เลยเล่าเรื่องราวให้ฟัง นะครับ